สวยงามบ่พี่น้องวัดมังกร
ส่วนท่านใดที่ไหว้องค์พระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเราก็จะมีองค์เทพให้ท่านได้ไหว้เสริมบารมีนะ อย่างวันนี้บางท่านอยากจะมาไหว้ นะครับ องค์เทพวานรครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ย องค์เทพวานรเนี่ยท่านจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคให้พ้นจากชีวิตเราจากตัวเรา นะครับ แล้วก็เรื่องการเรียนการศึกษาเช่นเดียวกันนะ อ่าก็อาจจะนำลูกหลานไปขอพรกับองค์เทพวานรท่านจะได้เกิดสติปัญญาความฉลาดปราดเปรื่อง
สวยงามดีวัดมังกร
หรือว่าบางท่านอยากจะมาไหว้กับองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉซิงหรือไฉซิงเอี๊ยะ
มังกร
นะครับ จะได้มีโชคลาภในวาสนา โชคลาภในธุรกิจการ การทำการค้าจะได้มีแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองจะได้ร่ำรวยก็ดี
วัดมังกร